เรื่องตลกเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยและก็คนทุกชาติทุกวัยมานานแล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องตลกนั้นทำให้เราคลายเครียดผ่อนคลายนะครับ แก้เบื่อแก้เซ็งต่างๆนานาเลย แต่สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์จะมาเล่าเรื่องตลกที่คุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะเครียดมากกว่าเดิมนะครับ ประมาณว่าอีหยังว้านะครับ เพราะว่าเรื่องต่อไปนี้นะครับ คุณผู้ชมต้องมีความรู้เกี่ยวกับแคลคูลัสด้วยนะครับ สักเล็กน้อยถึงจะเก็ตมุกได้ อาจารย์ก็ได้เตรียมไว้ทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องไหนจะฮากริบกว่ากันนะ ก็ไปลองรับชมดูกันได้เลย เลย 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 อันดับที่ 4 หลบไปเลยเฟ้ย ในที่สะพานแคบและก็มืดสลัวสลัวแห่งหนึ่งนะครับ ฟังก์ชัน fx กับตัว d by dx นะครับ หรือว่าตัวอนุพันธ์นะครับ เดินมาชนกันนะ ตัวอนุพันธ์ก็เลยท้าทายก่อนนะครับ บอกว่าหลีกไปซะ เหมือนข้าจะดิฟแกซ้ำๆจนกลายเป็นศูนย์ไปซะเลย ตัว fx มันก็เลยหัวเราะและตอบกลับไปว่า ฮ่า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  ข้าไม่กลัวแกหรอก เพราะข้าคือ e ยกกำลัง x ในวันต่อมานะครับ ฟังก์ชัน e ยกกำลัง x ก็เดินมาชนกับตัวดิฟตรงที่เดิมเลย ฟังก์ชัน e ยกกำลัง x ก็เลยพูดไปก่อนว่าหลีกไปซะ ข้าคือ e ยกกำลัง x นะเฟ้ย ตัวดิฟก็เลยพูดสวนกลับมาว่าเสียใจด้วยวะ วันนี้ข้าคือตัว d by dy ต่างหากล่ะ อันดับที่ 3 สำหรับเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโปเกมอนนะครับ เราต้องรู้ทั้งเรื่องการหาอนุพันธ์และก็โปเกมอนด้วยนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าตัวเอกของเรานะซาโตชินะครับ มีโปเกบอลคือ d by dx นะครับ ไปเจอโปเกมอนตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ e ยกกำลัง x ก็เลยอยากจะจับนะ ขว้างบอลไปนะครับ ปรากฏว่าไอ้เจ้า d by dx เนี่ยมัน diff e ยกกำลัง x แล้วได้เท่าเดิมนะครับ เหมือนกับมุกที่แล้วนะครับ คือ diff e ยกกำลัง x แล้วมันจะได้ e ยกกำลัง x เท่าเดิม ก็เลยกลายเป็นฉากล้อเลียนว่าบอลเนี่ยไม่ทำเอฟเฟกต์อะไรกับ e ยกกำลัง x นะครับ อันนี้เนี่ยอาจารย์ไปเห็นมาจากเว็บต่างประเทศนะครับ ที่เขาเขียนภาพล้อเลียนไว้ ก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ นี่อันนี้เป็นภาพตัวอย่าง อันนี้คือภาพที่ต้นฉบับนะครับ เป็นไงครับ 2 มุกแล้ว ฮากริบทั้งคู่เลยทีเดียว อันดับที่2ทำไมต้องเป็นชื่อนี้ ก็หลังจากฟังเรื่องเกี่ยวกับการหาอนุพันธ์มา2เรื่องแล้วนะครับ เราลองมาฟังเกี่ยวกับการหาปริพันธ์หรือการอินทิเกรตกันบ้างนะครับ เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับพ่อกับลูกนะครับ คุยกันนะครับ หลังจากที่ไปอยู่บ้านพักตากอากาศ แล้วก็เดินเที่ยวกันไปเที่ยวกันมานะครับ ระหว่างที่คุยกันตามภาษาพ่อลูก ลูกชายกันนึกอะไรขึ้นมาได้ก็เลยถามพ่อ พ่อฮะ พ่อฮะ ทำไมพี่สาวคนโตของเราถึงชื่อว่าพี่กอดล่ะครับ พ่อก็เอ็นดูลูกนะก็ตอบว่าเจ้านี่สงสัยเก่งซะจริงๆเลยนะเนี่ย พี่สาวลูกเนี่ย ที่ชื่อว่ากอดก็เพราะว่าเวลาพ่อเรียกชื่อพี่สาวลูกเนี่ย จะได้ไม่ลืมว่าจะต้องกอดพี่เจ้าทุกๆครั้งไงล่ะ ลูกชายฟังแล้วก็พยักหน้านะครับ แล้วก็เลยถามต่อ เอ๊ะ แล้วทำไมพี่สาวคนรองถึงชื่อว่าพี่หอมแก้มล่ะครับ พ่อก็เริ่ม เอ๊ะ เจ้านี่ถามบ่อยเหลือเกินนะ พี่สาวอีกคนชื่อหอมแก้มก็เพราะว่าเวลาพ่อเรียกชื่อพี่สาวเจ้าเนี่ย พ่อจะได้ไม่ลืมที่จะต้องหอมแก้มพี่เจ้าทุกๆครั้งไงเล่า ว่าแต่เจ้าสงสัยอะไรมากมายเหรอ บวกสีลูกพ่อว่างั้นนะครับ ก็หมายความว่าพ่อคนนี้ตั้งชื่อลูกว่าชื่อบวก C นั่นเองนะ เพราะเวลาอินทิเกรตจะได้ไม่ลืมที่จะบวกค่าคงที่คือตัว C เข้าไปทุกครั้งนะครับ เป็นไงบ้างครับ เรื่องที่3 ฮากริบกันเลยทีเดียว แล้วก็มาถึงเรื่องที่1กันแล้วนะครับ เรื่องที่1 เรื่องของนักคณิตศาสตร์2คนนะครับ เรื่องนี้อาจารย์ไปอ่านมาจากเว็บไซต์ เด็กดี .com นะครับ แล้วรู้สึกว่าประทับใจนะครับ ตลก ไม่รู้ว่าตลกอยู่คนเดียวหรือเปล่า เลยเอามาแบ่งปันกันนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่ามีนักคณิตศาสตร์อยู่2คนนะครับ เป็นผู้มองโลกในแง่ดีและแง่ร้ายนะครับ 2คนนี้เป็นเพื่อนกันนะครับ วันหนึ่งเขา2คนก็นัดมาคุยกันเรื่องคณิตศาสตร์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง นักคณิตศาสตร์ ทั้ง2คนก็คุยกันนะครับ ศาสตราจารย์คนที่1ก็บอกว่า คุณว่าคนสมัยเนี้ยเขาสนใจคณิตศาสตร์กันแค่ไหนเนี่ย ศาสตราจารย์คนที่2นะเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายเขาบอกว่าคนสมัยเนี้ยไม่ค่อยสนใจคณิตศาสตร์หรอก ไม่ค่อยรู้จักคณิตศาสตร์กันสักเท่าไหร่นะเพราะพวกเขาคิดว่ามันยาก ศาสตราจารย์คนที่1ก็เลยเถียงไปนะไม่จริงหรอกผมว่าคนสมัยเนี้ย รู้จักคณิตศาสตร์ดีอยู่นะ ก็คุยกันไปสักพักหนึ่งนะครับ นักคณิตศาสตร์ คนที่มองโลกในแง่ร้ายนะครับ หรือว่าศาสตราจารย์คนที่2เนี่ยก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำนะครับ นักคณิตศาสตร์คนที่มองโลกในแง่ดีก็เลยเรียกบริกรหญิงมาคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเงินให้นะครับ แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวผมจะถามคำถามคุณสักข้อนะครับ แล้วผมอยากให้คุณตอบว่าเศษ1/3คูณ x ยกกำลัง3ได้ไหมอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าได้ค่ะได้ค่ะ แล้วก็เดินจากไปแล้วก็ท่องพึมพำนะครับว่าเศษ1ส่วน3 x กำลัง3เศษ1ส่วน3 x กำลัง3เศษ1ส่วน3 x กำลัง3อยู่อย่างนั้นนะครับ พอสักพักหนึ่งนะครับ นักคณิตศาสตร์ผู้มองโลกในแง่ร้ายเดินออกมาจากห้องน้ำนะครับ กลับมานั่งที่โต๊ะศาสตราจารย์คนที่1ก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเองนะครับว่าคนในสมัยเนี้ยรู้จักคณิตศาสตร์กันดีแค่ไหน ว่าแล้วก็เลยไปเรียกบริกรหญิงนะครับ ที่ซักซ้อมกันมาเมื่อกี้มาถามนะครับ อ้าวนี่ลองตอบมาสิว่าอินทิกรัลของ x ยกกำลังสอง dx เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ บริกรหญิงก็เลยตอบว่าเศษ1ส่วน3คูณ x ยกกำลัง3ค่ะ แล้วก็หันหลังเดินไปนะครับ นักคณิตศาสตร์คนที่2ตกใจนะครับ แต่เดินไปปุ๊บบริกรหญิงก็หันมาแล้วก็ยิ้มแล้วก็พูดกับนักคณิตศาสตร์ทั้งสองคนอีกนะครับ บอกว่าแล้วต้องบวกด้วยค่าคงตัวด้วยนะคะ แล้วก็เดินจากไปนะครับ ปล่อยให้นักคณิตศาสตร์คนที่1งงไปด้วยอีกคนนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ทั้ง4เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องนี้ก็อาจจะสรุปว่านักคณิตศาสตร์คนที่1เนี่ยอยากจะหยอกคนที่2นะครับว่า บริกรคนนี้ สามารถอินทิเกรตได้ด้วยนะก็เลยเตรียมคำตอบไว้ ปรากฏว่าบริกรหญิงคนนี้ดันรู้คณิตศาสตร์รู้เรื่องการอินทิเกรตอยู่ด้วยนะครับ ก็เลยสามารถตอบได้ว่าพออินทิเกรตได้ปุ๊บก็ต้องบวกค่าคงที่ไปด้วยนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับ เป็น 4 มุกตลกที่เกี่ยวกับเรื่องของแคลคูลัสนะครับ คนที่รู้จักแคลคูลัสน่าจะเข้าใจเรื่องตลกทั้ง 4 เรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับ ก่อนจากกันไปอาจารย์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ ให้คนที่คุณรู้จักด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ